สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปวิดีโอสอนการใช้งานเมนูจัดทำบัญชีรายชื่อข้าราชการครูที่มีตัวตนสำหรับเจ้าหน้าที่โรงเรียน ขอให้เจ้าหน้าที่โรงเรียนทำการเข้าสู่ตัวระบบทรัพยากรบุคคลทางการศึกษากรุงเทพมหานครผ่านเว็บไซต์ cmss.com จากนั้นให้ท่านลงชื่อเข้าสู่ระบบค่ะ จากนั้นขอให้เจ้าหน้าที่โรงเรียน ไปยังด้านซ้ายมือของท่าน เลือกระบบเลื่อนเงินเดือน จากนั้นไปยังเมนู จัดทำบัญชีรายชื่อข้าราชการครูที่มีตัวตน ในคลิปวิดีโอนี้จะสอนเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนในการปรับปรุงสถานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่อยู่ภายใต้สังกัดโรงเรียนของท่านเอง ที่มีสถานะเกษียณ ลาออก ถึงแก่กรรม ปลดออก และไล่ออก โดยวิธีการขอให้ท่านค้นหารายชื่อ หรือนามสกุลของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาที่ท่านต้องการขึ้นมาค่ะ จากนั้นตัวระบบจะประมวลผลและแสดงผลรายชื่อข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาที่ท่านเลือก กรองข้อมูลขึ้นมา และให้ท่านเลือกกดปุ่มแก้ไขค่ะ จากนั้นขอให้ท่านตรวจสอบเงินเดือนเดือนตุลาคม 2567 ในช่องรับเงินเดือนอันดับคศว่าถูกต้องหรือไม่ กรณีไม่ถูกต้องท่านสามารถปรับเปลี่ยนได้ ขอให้ท่านเลือกตรวจสอบเงินเดือน และตัวระบบของเรามีเงินเดือนให้ท่านเลือกหลายแท่ง กรณีเงินเดือนของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ไม่ตรงกับแท่งเงินเดือนที่มีให้เลือกในปัจจุบัน ขอให้ท่านเลือกแท่งเงินเดือนที่ใกล้เคียงที่สุด โดยสามารถปัดยอดขึ้นได้ค่ะ จากนั้นให้ท่านเลือกระบุค่าตอบแทนพิเศษ ท่านจะระบุหรือไม่ก็ได้ในตัวระบบของเราไม่บังคับนะคะ จากนั้นให้ท่านเลือกสถานะการปฏิบัติงานเลือกสถานะเป็น ไม่มีตัวตน จากนั้นเลือกสถานะเป็น เกษียณ ลาออก ถึงแก่กรรม หรือปลดออก หรือไล่ออก ในที่นี้ขอเลือกเป็นเกษียณอายุราชการนะคะ จากนั้นให้ท่านกำหนดวันที่คำสั่งมีผลค่ะ จากนั้นให้ท่านกดบันทึก ยืนยัน และกดปุ่มตกลง เท่านี้ข้าราชการครูของท่านก็ถูกปรับเปลี่ยนสถานะไปเรียบร้อยแล้ว